อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งครับ พามาชม หัวลากนะครับผม แม่งเข้ามาใหม่ครับพี่น้อง อีพอเจอขั้นนี่ โอ้ อย่างเยอะเลยครับ ดงครับดงหัวลากครับอู่ปลาเหลาหกคันนะครับผมนี่ตอนนี้มีหกหกคันครับ แหมเลือกขี้ได้ป่ะนี่ อันนี้ก็ เอ่อเดก้าครับสามยี่ครับยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ ยังไม่เสร็จ มีสายหลุดปะ ยังมีสายหน่อยหน่อยสายใหญ่ เคาะเคาะใดปะ เออนะ ต่อขวแบตไปบิดวงใหม่มั้ง เออคันนี้ก็ทำถาดใหม่ครับ ทำถาดใหม่วางระบบดำยังไม่เสร็จนะครับคันนี้ แต่ว่าชุดนี้ก็เข้ามาใหม่ครับ มี เอ่อ เอฟ เอ็ม สอง เค นะครับคันนี้สองร้อยหกสิบแรงปั๊มใหญ่นะครับคันนี้ เอ่อเกียร์ แซด เอฟ นะครับเกียร์ แซด เอฟ ยางไม่มีสี่เส้นนะครับผมดู ยางไม่มีสี่เส้นนะครับเพราะว่าบริษัทขอถอดไปนะครับ นี่สภาพก็ เดิมๆนะครับ มีระบบดำนะทุกคน มีระบบดำมีลมมีอะไรใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ารถมัน อยู่ถอดไอ้ยังยังติดหางอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ เอาตัวหางมานะครับนี่เอาตัวหัวมา ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็ม สอง เค นะครับสองร้อยหกสิบ สองเพลานะครับ มีระบบดำคัสซีใหญ่นะตัวนี้น่าเล่นนะครับ คัสซีใหญ่เครื่องใหญ่นะครับน่าเล่น นะครับ ฮะ อันนี้มึงใส่แบบมันบ่ นะครับแล้วก็มาดูคันนี้ครับคันนี้เป็นล็อกกี้นะครับ ล็อกกี้ เอ่อ ล็อกกี้นางฟ้านะครับคันนี้นักล็อกกี้นางฟ้า เอ่อ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด เป็นโค้ด R นะครับผมเป็นโค้ด R ก็ แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องมานะครับเครื่องเป็น เอ่อ หก เอช เค หก เอช เค ปั๊มสายปั๊มใหญ่สอง เขาว่าอะไรนะสองร้อยแปดสิบแรงหรือเปล่านะครับผมก็ ไม่มั่นใจครับแต่ว่านะครับปั๊มใหญ่มากครับ หก เอช เค สองแปดนะครับหัวสวยครับไม่มีผุนะครับรถแต่ละคันหัวสวยมากครับ ตัวจอย ดูภายในครับ ภายในครบเลยครับ สวยๆเลยนะครับ ภายในครบเดิมบางครับผม รถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เบรกทิฟฟี่นะครับ แจ๋วเลยแหละแบบนี้ คัสทรงคัสซีนี่ไม่ต้องห่วงครับเนียนๆครับผมบอกเลยว่าเนียนๆนะครับ ถาดเถิด สวยมากนะครับโอ้ หลังชังเลยพี่น้องคันนี้ รอๆนะครับ มาตรฐาน ประมาณนี้ครับก็ ถือว่าโอเคนะครับสภาพรถแต่กันคันนี้ก็ เป็นล็อกกี้เหมือนกันนะครับ ล็อกกี้ เอ่อ สองสี่ศูนย์โค้ด K นะครับคันนี้โค้ด K นะครับสองสี่ศูนย์โค้ด K ก็ สมบูรณ์เหมือนกันนะครับดูโดยโดยรวมก็คือรถสมบูรณ์มากครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรบริษัทเขาเช็คตามระยะตลอดนะครับแล้วก็สภาพแห้งๆเลยครับเครื่องรถ มาชุดนี้เครื่องดีทุกคันนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยทุกคันนะครับมีแค่ยางไม่ครบแค่นั้นเองนะครับคันนั้นก็ยางขาดสี่เส้นเหมือนกันครับใครสนใจนะครับโทรมาได้ครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับ ย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับ ติดเลย ประมาณนี้ครับ เป็นล็อกกี้นางฟ้านะครับผมนี่ สภาพก็ รอเราเอาการเหมือนเดิมนะครับ หัวเดิมบางเลยครับทุกคนดู ดู บางมากครับเดิมๆครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวล้างออกเนียนแน่นอนนะครับผม เนียนแน่นอน นะครับก็ ดูชุดถังลงถังลมครบเลย สวยๆแห้งๆครับพี่น้อง โอ้ถูกใจครับดูอะคัดทรงก็สี ช่วงล่างสวยทุกคันนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ครับเบอร์เดิม ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับผม ย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับคันนี้ก็เป็น เอ่อคันที่สี่นะครับคันที่สี่เป็นเดก้านะครับผม เดก้า สองเจ็ดศูนย์นะครับปีสี่ห้านะครับก็ โดยรวมก็คือเดิมบางยางดีเบย ยางก็พอได้นะครับผมพอได้แล้วก็คัสซีสวยนะครับ สองเจ็ดศูนย์แท้นะครับปีสี่ห้านะครับผมนี่สภาพ หล่อๆคือเก่าแล้วครับ ราคาไม่แพงครับสนใจโทรมาครับ สนใจโทรมาแล้วครับแล้วก็ราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคันก็ยี่สิบกว่าสามสิบกว่าสี่สิบกว่านะครับผม สอบถามได้นะครับ ไม่กัดแน่นอนนะครับติดต่อผมมาเลย โอ้นี่มันหลุดตึงวะ หลุดตึง เอาหัวลงเลย อืม มีน้ำมันวะ นี่อันนี้ก็ สอง เค เนาะรีวิวไปแล้วนะเมื่อกี้เนาะนี่พี่น้องดู สภาพ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในหน่อยสิ อันนี้มีสีหัวตรงนี้ร่อนไปนะครับแต่ไม่ผุนะแต่มันร่อนเฉยๆสีมันบางมากครับเห็นไหม นี่ สีมันบางครับมันร่อน ดูภายในครับเริ่มจากแผงประตูเลยนี่ แผงประตูสวยครับอยู่ครบเลยดูอ่ะอู้ไฟฟ้าใช้ได้นะ เอฟ ซี ภายในก็สมบูรณ์อยู่นะครับนี่ เบาะเบอะ อะไรก็ยังโอเคอยู่นะครับใช้ได้อยู่ เจ๋วเลยนะครับ เดิมบางอ่ะ รถคือโดยรวมดีทุกคันเลยนะครับ อันนี้ก็ยังเก็บงานไม่เสร็จเลยครับ เดก้าคันนี้ผมขายให้น้องชายไปแล้วนะครับ แบ่งให้น้องชายไปแล้วนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะขายต่อไหมเดี๋ยวต้องถามมันอีกที เอาปลั๊กไฟมันอยู่ไหน นี่ปะ นี่ นี่ครับก็ เลือกได้ครับอันนี้ ไม่แพงนะครับ ไม่ถึงสามแสนนะครับผมนี่ไม่แพงแต่ละคันนะครับ โทรมานะครับโทรมาคุยกันนะครับจะเอาแบบไหนเอาแบบเก็บ เก็บงานหรือจะเอาเอ่อตามสภาพหรือจะเอา สภาพ นี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับผมได้หมดนะครับ ง่ายๆสไตล์ บอเบียนะผมนี่ ก็ อันนี้ก็จะเป็นคันที่หกนะครับคันที่หกก็รถใช้งานนะครับก็ รถใช้งานวันนี้ เดี๋ยวจะให้ถอดหางออกนะครับแล้วก็ เสียบหางเซมิไปวิ่งทรายเอวิ่งหินนะครับวิ่งหินสัก สองสามพ่วงนะครับเพราะว่า วันนี้ว่าจะว่าจะให้เอาสักสามพ่วงนะไม่รู้จะได้ไหมนะครับเพราะว่าคนขับยังไม่มาเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ โอ้รถเยอะแยะครับ อูปลาเราสุดจัดครับเอ้าโอเคครับพร้อมปากหอมคอครับเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเนาะก็ซื้อขายรถมือสองนะครับทุกสภาพนะครับรับซื้อรับ เทิร์นนะครับโทรมานะครับได้ทุกสภาพครับผมเอ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ